มีสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่มาขายอีกแล้วครับ บอกเลยว่าคันนี้สเปคดีมีออปชันให้ใช้ในราคาสุดคุ้มค่า ninebot อี ทู Pro มารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมแพทเม่จาก monowheel นะครับ วันนี้อยู่กับสกูตเตอร์ไฟฟ้า Segway อีกเช่นเคยครับ เป็นรุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ ninebot อี ทู Pro ครับ ต้องบอกเลยว่า อี ทู Pro เนี่ยเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าหนึ่งในสายของ Casual หรือว่าเน้นใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ แต่ว่าสเปคกับออปชันที่ให้มาเนี่ยน่าสนใจมาก ๆ เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมมารีวิวทุกอย่างของเจ้า อี ทู Pro ในคลิปนี้เลยนะฮะ มีตรงไหนน่าสนใจสามารถลงไปดูที่ time stamp ด้านล่างที่ทำไว้ได้เลยนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรีวิวนะฮะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจภาพรวมใน line up สกูตเตอร์ไฟฟ้า Segway กันอีกทีหนึ่งดีกว่าว่า ตอนนี้ line up มีซีรีส์อะไรบ้าง มีรุ่นอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า อี ทู Pro เนี่ยเป็นหนึ่งในรุ่นเริ่มต้นเนาะ เพราะฉะนั้นมือใหม่เนี่ยอาจจะเข้ามาดูเยอะและอาจจะยังไม่เข้าใจภาพรวมนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอขึ้นรูปนี้เลยฮะ อันนี้เป็นรูปที่ใช้อธิบาย line up Segway ได้ดีมากๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยเราจะเห็นว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้า Segway เนี่ยแบ่งเป็นซีรีส์ตามตัวอักษร D E F G นะฮะในฝั่งของ ninebot หรือว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วฝั่งขวาก็จะมี แซด ที กับ จี ที Series ที่ Segway เนี่ยเป็นคนดูแลก็จะเน้นไปทางสมรรถนะเป็นหลักนะครับ ซึ่งเจ้า ninebot อี ทู Pro คันนี้เนี่ยมันจัดอยู่ในตระกูล E Series นะครับ ซึ่งก็เป็นซีรีส์เริ่มต้น เน้นการใช้งานแบบง่ายๆในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็มีขนาดกระทัดรัดมีน้ำหนักที่พกพาสะดวกนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่มองการใช้งานประมาณนี้ไว้เนี่ยต้องดูคลิปนี้เลยครับว่าเจ้า อี ทู Pro คันนี้เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนกันเชียว อ่าโอเค เข้าสู่part การรีวิวแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักที่มาที่ไปของเจ้า อี ทู Pro กันสักหน่อยแล้วกันว่า เอ้ย มันมายังไงทำไมมันมาอยู่ในชื่อนี้ แล้วมันอยู่กับรุ่นอะไรบ้าง มันต้องเทียบกับรุ่นอะไรบ้างนะฮะ ต้องบอกว่าผมขอยกตัวอย่าง สอง รุ่นขึ้นมานะฮะ ก็คือรุ่น อี ทู Plus ทู แล้วก็รุ่น อี สาม ครับ ต้องบอกว่า อี ทู Plus ทู กับ อี สาม เนี่ยก็มีความห่างกันอยู่ระดับหนึ่งนะฮะ เจ้า อี ทู Pro เนี่ยเข้ามาแทรกตรงกลางระหว่าง สอง รุ่นนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าหน้าตาของ อี ทู Pro โดยรวมเนี่ย ถ้าเกิดเราดูกันเป็นซีรีส์เป็น generation เนี่ย ก็ยังอยู่ในตระกูล อี ทู เหมือนกันนะฮะ ก็เป็น อี ทู Plus ทู และตัวนี้เป็น อี ทู Pro เนาะ เพราะฉะนั้น อี ทู Pro เนี่ยมันยังใช้โครงสร้างตัวถังได้แนวคิดการออกแบบมาจากตระกูล อี ทู รุ่นอื่นๆนะฮะ ถ้าเกิดเราสังเกตบอร์ดยืน เห็นไฟใต้ท้อง เห็นแฮนด์ที่มันโค้งไปด้านหน้า เห็นหน้าจอแบบนี้เนี่ย แน่นอนว่าเราคุ้นชินกับตัว อี ทู Plus ทู ซึ่งเข้ามาอยู่ใน อี ทู Pro ตัวนี้ด้วยนั่นเองนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ อี ทู Pro เนี่ยเป็นรุ่นที่ท็อปกว่า อี ทู Plus ทู เนาะ เพราะฉะนั้นด้านสเปค ด้านฟังก์ชัน ดึงจาก อี สาม มาใส่เลยฮะ เข้าใจง่ายๆ เป็น อี ทู Plus ทู ที่ใส่สเปคของ อี สาม เข้าไป มีไฟเลี้ยวเพิ่มเข้ามา มี Apple Find My เพิ่มเข้ามา มอเตอร์ย้ายไปขับหลัง มีระบบ traction control เพิ่มเข้ามา มีระบบ Closed Lock ทั้งหมดเหล่านี้ได้จาก อี สาม เข้ามานะฮะ แต่ว่าโครงสร้างมีไฟใต้ท้องหน้าจอต่างๆเนี่ยยังเป็นของ อี ทู Plus ทู อยู่นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากหาสกูตเตอร์ไฟฟ้าตระกูล E สักคันหนึ่งที่สเปคกำลังดี มีออปชันให้ใช้งาน อี ทู Pro เนี่ยเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยนั่นเองครับ อ่ะเข้ามาสู่ part การรีวิวตัวเครื่องโดยรวมกันแล้วนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปเจาะทีละส่วนเนี่ยเดี๋ยวมาดูพวกความสวยงามรวมๆก่อนละกันนะฮะ จริงๆ อี ทู Pro เนี่ยหน้าตามันก็ยังมีความคล้ายๆกับรุ่นอื่นเนาะ แต่ถ้าเกิดเรามาดูใกล้ๆเนี่ยเรื่องการใช้สีเรื่องการออกแบบเนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่นะฮะ อย่างเช่นช่วงด้านท้ายหรือว่าช่วงบังโคลนด้านหน้าเนี่ยก็เปลี่ยนไปใช้สีประมาณน้ำเงินเทา ก็ดูสวยไปอีกแบบนะฮะ แล้วก็ตรงด้านหน้ามีโลโก้ Segway ให้ด้วย ดีไซน์โดยรวมเนี่ยสวยมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าจริงๆตระกูล อี ทู ที่มันทำแฮนด์แปลกกว่ารุ่นอื่นๆเนี่ย แล้วก็หน้าจอแบบนี้เนี่ยสวยอยู่แล้วนะฮะ พอเข้ามาอยู่ใน อี ทู Pro เนี่ยโดยรวมเนี่ยลงตัวมากๆเลยนั่นเองนะฮะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวทีละส่วนกันเลย เดี๋ยวผมขอเริ่มจากตัว Handlebar ก่อนละกัน สำหรับตัว Handlebar ของ อี ทู Pro ดูจากชุดเดียวของ อี ทู Plus ทู ได้เลยนะฮะ มีหน้าจออยู่ตรงกลาง เป็นหน้าจอขนาด สองจุดแปด นิ้วนะครับ มีปุ่มควบคุมสั่งการอยู่ปุ่มหนึ่งนะฮะ กดหนึ่งครั้งเป็นการเปิดเครื่องนะครับ พอเครื่องเปิดกดอีกหนึ่งครั้งเป็นการเปิดปิดไฟหน้าไฟท้าย นะครับ กดสองครั้งเป็นการเปลี่ยนโหมด และกดสามครั้งเป็นการเปิดปิดไฟใต้ท้องด้านล่างนะฮะ และกดค้างอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นการปิดเครื่องนั่นเองนะฮะ ถ้าจะเปิดก็ทำการกดย้ำอีกหนึ่งครั้งได้ นะครับ ถัดมาที่ด้านซ้ายมีเบรกมือนะฮะ เบรกมือมีอยู่ฝั่งเดียวที่ด้านซ้ายนะครับ เป็นเบรกมือของดรัมเบรกที่ล้อหน้านะครับ แล้วก็ได้สายเบรกส้มด้วย เพราะว่า อี ทู Pro ถือว่าเป็นรุ่นท็อปนะฮะ รุ่นท็อป Segway สังเกตได้จากสายสีส้ม นะฮะ แล้วก็มีกระดิ่งมาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวปลายแฮนด์ มาให้เหมือนกับตัว อี สาม เลย นะครับ ก็มีปุ่มควบคุมสั่งการอยู่ที่ฝั่งซ้ายแบบนี้นะฮะ สามารถกดเปิดกดปิดได้เลยนะฮะ ตัวไฟเลี้ยวปลายแฮนด์ก็เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะฮะ ก็มีการหุ้มมาดีตัวยางตัวพลาสติกที่หุ้มเนี่ยก็มีความแข็งแรง ถ้าเกิดเครื่องมันล้มซ้ายล้มขวาเนี่ยตัวไฟเลี้ยวก็ได้รับการป้องกันอย่างดี ส่วนด้านขวาก็แน่นอนมีคันเร่งมาให้ นะฮะ ก็รุ่นนี้ต้องเอาขาไถแล้วก็กดคันเร่งเพื่อออกตัวนะฮะ ก็ใช้งานเหมือนสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆทั่วไปเลยนั่นเองครับ ถัดลงมาที่ลำคอด้านล่างนะฮะ อย่างแรกเลยคือเราเจอตัวไฟหน้านะฮะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า สองจุดหนึ่ง วัตต์นะฮะ ระยะส่องสว่างเนี่ยประมาณ สิบสามจุดห้า เมตรได้ นะครับ แล้วก็ถัดลงมาเราเจอทับทิมสะท้อนแสง แล้วก็ด้านหลังที่อยู่ติดตัวผู้ขับเนี่ยจะมีตัวหูเกี่ยวสัมภาระมาให้ด้วยนะฮะ หูเกี่ยวอันนี้ใช้ดีมากๆ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะฮะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเอาสกูตเตอร์ในการไปซื้อของที่เซเว่นนะฮะ ก็สามารถเอาถุงมาแขวนตรงนี้ได้เลย มันจะสบายกว่าการเอาไปแขวนแฮนด์นะครับ เพราะว่าเวลาเลี้ยวอะไรเนี่ยมันจะหนักกว่า นะครับการไว้ตรงเนี้ยมันก็ช่วยตั้งศูนย์ถ่วงให้เวลาขับขี่เนี่ยมันสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้เป็น detail ของลำคอนะฮะวัสดุก็ยังเป็นอลูมิเนียมเกรดอากาศยานอยู่นะครับแล้วก็ถัดลงมาที่ด้านล่างเลยเนี่ยเราจะเจอตัวจุดล็อกครับจุดล็อกก็เหมือนกับตัว อี ทู Plus ทู เลยนะฮะเป็นจุดล็อกที่อยู่ด้านนอกนะครับเวลาปลดล็อกก็ทำการดันขึ้นค้างไว้แล้วก็ผลักออกไปด้านหน้าแบบนี้ นะครับตัวเครื่องก็จะหักลงมาแล้วก็ตัวกระดิ่ง เราเอาหูเกี่ยวกระดิ่งเนี่ยในการล็อกกับตัว บังโคลนท้ายไว้นะฮะมันจะมีแง่งขึ้นมาเอาไว้ให้ล็อกอยู่นะครับก็จะอยู่ในภาพของการพับเรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าเกิดเราจะตั้งเครื่องเราก็เอานิ้วดันตัวเกลียวกระดิ่งขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ตั้งปุ๊บ มันล็อกให้แล้วหนึ่งชั้นนะฮะแล้วก็ทำการกดเข้ามาแบบนี้ก็จะเป็นการล็อกชั้นที่สองนะฮะมันก็จะไม่มีหลุด นะครับมันก็จะแข็งแรงกว่าเดิมนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็น detail คร่าวๆของตัวลำคอไฟหน้าแล้วก็จุดล็อกของ อี ทู Pro นั่นเองครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวถัดลงมาอยู่ด้านล่างกันแบบยาวๆแล้วนะฮะเดี๋ยวขอพาดูตัว footboard โดยรวมก่อนละกันซึ่งถ้าเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยสวยมากๆเลยนะฮะสำหรับรุ่นนี้ footboard ก็มีขนาดกว้างกำลังดีครับแล้วก็ยืนขับสบายนะฮะด้านหน้าจะมีจุดชาร์จอยู่นะครับก็รุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ชุดเดียวกับตัว อี สาม เลยนะฮะเป็นแบตขนาด สองร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์อาวทำระยะทางวิ่งได้ สี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาชาร์จเนี่ย ห้าจุดห้า ชั่วโมงนั่นเอง การที่มันสามารถเอาแบตของ อี สาม มาใช้และทำระยะทางวิ่งได้พอๆกันเนี่ยนั่นก็หมายความว่าตัว อี ทู Pro เนี่ยมีเทคโนโลยี Seg Range ด้วยเหมือนกันนะฮะหรือว่าเทคโนโลยีที่เรียกว่า Riding Long นั่นเองจริงๆเป็นอันเดียวกันนะฮะแต่ว่ามีการเปลี่ยนชื่อเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันแตกต่างกันสองเทคโนโลยีเนี้ยเป็นเทคโนโลยีเดียวกัน ด้วยเทคโนโลยีนี้นะฮะก็ทำให้แบตเตอรี่ที่มีขนาดเล็กลงเนี่ยกลับมาทำระยะทางวิ่งได้เท่าเดิมนะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาชาร์จที่น้อยลงนั่นเองนะฮะนอกจากนี้ตัวบอร์ดด้านล่างยังมีตัวไฟใต้ท้องมาด้วยนะฮะที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล E เลยก็ว่าได้นะฮะแทบทุกรุ่นเนี่ยจะมีไฟใต้ท้องที่ตอบสนองตามการขับขี่แล้วก็เข้าไปเปิดปิดแล้วก็ปรับรูปแบบการจ่ายไฟได้ในแอปด้วยนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นตัว footboard คร่าวๆของเจ้า ninebot อี ทู Pro ถัดมาด้านหลังเราจะเห็นตัวบังโคลนนะครับที่มีตัวแง่งสำหรับล็อกไว้แล้วก็จะมีไฟท้ายที่ติดทับทิมสะท้อนแสงไว้ด้วยเลยนะฮะก็เวลาเรากำเบรกเนี่ยมันตอบสนองเป็นไฟเบรกให้ด้วยนะครับ โอเคต่อไปเป็นเรื่องของยางแล้วก็มอเตอร์นะฮะยางของตัวนี้ใช้เป็นยาง tubeless ขนาด สิบ นิ้วก็เหมือน อี สาม อีกนั่นแหละฮะเป็นยางไซส์เดียวกันเลยนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็มีมอเตอร์ขับเคลื่อนรุ่นนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับกำลังมอเตอร์สูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับทำความเร็วสูงสุดได้ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งมันมีเกร็ดน่ารู้อยู่ก็คือจริงๆแล้ว อี ทู Pro เนี่ยความเร็วสูงสุดของมันคือ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะแต่ว่าได้รับ feedback ว่าปรับความเร็วเพิ่มขึ้นให้หน่อยนะฮะเพราะว่า อี ทู Pro เนี่ยเป็นรุ่นที่แทบจะขายดีที่สุดในตลาดของอเมริกาเลยก็ว่าได้นะครับก็เลยมีการอัปเกรดสเปคขึ้นมาจากความเร็ว ยี่สิบห้า เนี่ยเป็นความเร็ว สามสิบ ครับซึ่งอาจจะดูน้อยแต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยแตกต่างมากๆเลยนั่นเองครับ อ่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของเบรกนะฮะเบรกรุ่นนี้ก็ด้านหน้าใช้เป็นดรัมเบรกแล้วก็ด้านหลังที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นเบรกไฟฟ้าให้ด้วย เวลาเราปล่อยคันเร่งเนี่ยมอเตอร์ก็จะช่วยหน่วงนะฮะแล้วก็ช่วยปั่นไฟกลับให้ด้วยเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมีฟังก์ชัน regenerative brake ให้ด้วยนะครับก็การใช้งานโดยรวมเนี่ยครบถ้วนเลยนะฮะแล้วก็เจ้า อี ทู Pro ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดแปด กิโลนะครับแล้วก็รองรับน้ำหนักผู้ขับขี่เนี่ยได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเลยครับ อ่ะและนี่ก็เป็นการรีวิวดีไซน์ภาพรวมของเจ้า ninebot อี ทู Pro นะฮะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งได้กันบ้างดีกว่านะฮะ อี ทู Pro สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมอย่างแรกที่ได้เลยคือตัวกระจกมองหลังนะครับสามารถติดได้ไม่บังไฟเลี้ยวเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับแต่ว่าพวกอุปกรณ์เสริมที่ติดบริเวณด้านในแฮนด์เนี่ยจะไม่สามารถติดได้นะครับเพราะว่าตัวหน้าจอเนี่ยมันยืดกว้างออกมาแล้วก็ตัวแฮนด์ต้องลดขนาดเพื่อให้มันมีขนาดที่กระทัดรัดตามคอนเซ็ปต์นะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์เสริมที่ติดบริเวณในแฮนด์เนี่ยจะติดไม่ได้นะครับพวกโซ่ล็อกที่ติดมือถือหรือว่าไฟ แอล อี ดี นะครับส่วนเนี้ยจะติดไม่ได้นะครับส่วนถัดไปคือส่วนอุปกรณ์เสริมที่ติดลำคอครับส่วนเนี้ยติดได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกร้าหน้า Quick Release Bag หรือว่า อี วา Pouch นะฮะอุปกรณ์เสริมชุดเนี้ยสามารถติดได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือตัวของล้อเสริมล้อเสริมเนี่ยก็ติดได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องอดใจรอกันนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ทางทีมก็กำลังเดินหน้าผลิตตัวล้อเสริมอยู่นะครับเพราะว่ารุ่นเนี้ยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีขนาดกระทัดรัดเนาะเพราะฉะนั้นการนำไปขึ้น บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที หรือว่าเอาไปจอดคอนโดเนี่ยตัวล้อเสริมก็จะช่วย support ในส่วนนี้ได้มากเลยนั่นเองนะฮะและอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมที่สามารถติดได้ทั้งหมดเลยครับสำหรับตัว ninebot อี ทู Pro คันนี้ครับ ส่วนเรื่องของการยกพกพาหรือว่าพับใส่หลังรถเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับรุ่นเนี้ยขนาดหลังพับเนี่ยมันจะไม่ได้ใหญ่กว่ารุ่นอื่นนะครับเหมือนสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นอื่นทั่วไปเลยก็เดี๋ยวผมขึ้นขนาดหลังพับไว้นะครับก็เอาไปวัดกับรถได้เลยว่าจะสามารถใส่รถได้ไหมนะฮะ ก็เรียบร้อยครบถ้วนนะฮะสำหรับรีวิวภายนอกของเจ้า ninebot อี ทู Pro คันนี้ส่วนเรื่องของสเปคเนี่ยถ้าเกิดใครอยากดูสเปคที่มันละเอียดมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวผมขึ้นภาพนี้ไว้เลยนะครับก็สามารถเอาสเปคชุดนี้ไปเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นหรือว่าเอาไปประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับว่าเพียงพอต่อการใช้งานที่ลูกค้าอยากเอาไปใช้ไหมนะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากดูรุ่นอื่นเนี่ยก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำคลิปเทียบให้ดูนะฮะแล้วเดี๋ยว part ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดู part รีวิวขับจริงกันบ้างดีกว่าว่า อี ทู Pro คันนี้เนี่ย feeling การขับเป็นยังไงเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้พามาทดลองขับครับเจ้าตัว ninebot อี ทู Pro รุ่นใหม่ล่าสุดของเรา ก็ต้องบอกว่า อี ทู Pro ก็เป็นอีกรุ่นนะฮะที่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน นะฮะเพราะว่าสเปคเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะฮะความเร็ว สามสิบ ระยะทาง สี่สิบ เนี่ย ก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปครับ feeling การขับขี่โดยรวม โอเค รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขับทางตรงแล้วนิ่งมากๆนะฮะ นิ่งแซงรุ่นอื่นๆไปเลยนะฮะ ถามว่าทำไมมันถึงได้นิ่งขนาดนี้ อาจจะเพราะว่าตัวนี้มันมีแบตเตอรี่ถ่วงน้ำหนักอยู่ต่ำนะฮะ คือตระกูล อี ทู เนี่ยเขาจะพยายามขายอยู่แล้วว่า ซี จี เนี่ย Center Gravity เนี่ยมันจะต่ำกว่ารุ่นอื่นๆนะฮะ เวลาขับทางตรงเนี่ยมันก็จะนิ่ง และยิ่งรุ่นเนี้ยแบตขยายจาก อี ทู Plus ทู มาอีกนะฮะ เวลาขับทางตรงเนี่ยมันก็เลยนิ่งนะฮะ แฮนด์ก็จะไม่ได้ส่ายขนาดนั้นนะฮะ เป็นรุ่นเล็กที่ character ขับเนี่ยเหมือนรุ่นใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวพาดูภาพรวมของเจ้า อี ทู Pro นะฮะ ตัวแฮนด์เนี่ยเหมือนกับ อี ทู Plus ทู ที่มีไฟเลี้ยวติดมาเลยนะฮะ มีหน้าจอ สองจุดแปด นิ้วอยู่ตรงกลางนะฮะ บอกความเร็ว โหมดการขับขี่ ปริมาณแบตเตอรี่ที่เหลือนะครับ ไอคอนบลูทูธ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ อย่างรุ่นนี้มี Cruise Control ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมลองขับดู สามสิบ อ่า นี่ เสียงตื้อดัง Cruise Control ก็ติดแล้วนะฮะ ผมก็ปล่อยมือขับได้ละ นี่ นิ่ง ถือว่านิ่งมากๆ รุ่นเล็กด้วยความเร็ว สามสิบ แล้วรุ่นนี้ไม่มี Seg Ride นะฮะ แต่ว่าด้วยความที่แบตมันอยู่ต่ำเนี่ย มันให้ความนิ่งในการขับขี่ได้ดีมากๆ ก็ถึงรุ่นนี้จะไม่มีโช้คนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่มันได้ยาง tubeless ขนาด สิบ นิ้วมาเนี่ย พวกรอยหลุมรอยต่อเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ขับผ่านได้ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ฝั่งขวามีคันเร่ง ปุ่มตรงกลางก็กดหนึ่งครั้งเปิดไฟ กดสองครั้งเปลี่ยนโหมดนะครับ ถ้ากดสามครั้งเนี่ยก็จะเป็นการเปิดปิดไฟใต้ท้อง เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมีไฟใต้ท้องด้วย โหมดการขับขี่เนี่ยก็จะมี Eco มี Drive แล้วก็มี Sport นะครับ แล้วก็มี Walk Mode ให้ด้วย เดี๋ยวพาเข้าไปอวดไฟด้านในอีกเช่นเคย ต้องบอกว่า อี ทู Pro เนี่ยเป็นรุ่นที่ไม่ต้องเข้าใจอะไรเยอะครับ สเปคกำลังดีมีออปชันให้ใช้แค่นั้นพอนะฮะ อ่ะ กดหนึ่งครั้งเป็นการเปิดไฟหน้าแบบนี้นะฮะ ไอคอนไฟหน้าจะติด แล้วก็นี่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวหาที่จอดส่องให้ดู เป็นแบบนี้ไฟหน้านะฮะ แล้วก็ด้านล่างไม่รู้เห็นไหมมีเป็นไฟใต้ท้องด้วยนะฮะ ตอนนี้มันเป็นแบบสีเดียวอยู่นะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแบบอื่นดีกว่า จะได้สวยๆ เรื่องไฟใต้ท้องเนี่ยเราเข้ามาปรับในแอป Segway ได้เลยนะฮะ มันจะมีฟังก์ชัน Light Effect แล้วก็สามารถปรับได้ว่าจะให้แต่ละโหมดเนี่ยเป็นการทำงานไฟรูปแบบไหนนะฮะ เป็นแบบนี้ เป็น Ambient สวยๆแบบนี้นะฮะ อ่ะ นี่ แล้วพอเราขับเร็วขึ้น มันก็จะตอบสนองเร็วขึ้น โอ้โห สวยมาก ต้องบอกว่า อี ทู Pro เนี่ย ถ้าเกิดเอาไปใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันแบบขับในเมือง ไม่ได้ไกลมาก ผมว่าระยะทำการสัก สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรกำลังดีนะฮะ แล้วก็ดูว่าพื้นที่ขับขี่เนี่ยมันขรุขระขนาดไหนนะฮะ ถ้าเกิดเป็นพื้นเรียบแบบที่ผมขับอยู่แบบเนี้ย ก็ไม่มีปัญหาอะไร อี ทู Pro ขับได้นุ่มสบายนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดมันเริ่มมีหลุมลึก มันเริ่มมีมาแบบทีๆเนี่ย ก็อาจจะดูเป็นรุ่นที่มีโช้คขึ้นไปก็อาจจะดีกว่า ขยับขึ้นไปอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวมีโช้คละ อย่างเช่นตัว อี สาม นะครับ และด้วยความที่รุ่นนี้ใช้แบตชุดเดียวกับตัว อี สาม เลยนะฮะนั่นก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์อาวนะครับทำระยะทางวิ่งได้ สี่สิบ กิโลเนี่ยก็ขนาดแบตเท่ากันระยะทางวิ่งก็เท่าๆกันเลยนะครับรุ่นนี้ก็มี Seg Range ด้วยหรือว่า Riding Long นะครับมีเหมือนกันก็เลยทำให้แบตที่เล็กเนี่ยสามารถทำระยะทางได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อดีอื่นๆก็คือเวลาเราต้องเปลี่ยนแบตหรืออะไร maintenance แบตต่างๆเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็จะถูกลง เพราะว่าแบตมันก็เล็กลงเนาะแล้วก็ระยะเวลาชาร์จมันก็เล็กลงด้วย <laughs> ไม่ใช่ระยะเวลาชาร์จมันก็น้อยลงด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมมาลองพับแล้วก็ยกดูบ้างนะฮะอ่ะก็วิธีพับพับด้วยสลักสองชั้นเหมือนกับ อี ทู Plus ทู นะครับแล้วก็เอาหูเกี่ยวลงมาแบบนี้ปิดเครื่องแล้วก็หาศูนย์กลางของลำคอนะครับแล้วก็ยกได้เลยแบบนี้ ต้องบอกว่าน้ำหนักตัวเครื่องประมาณ สิบแปดจุดแปด กิโลเนี่ยผู้ชายยกได้คุณผู้หญิงยังพอยกได้อยู่นะครับผมจะ assume ว่าน้ำหนักไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเนี่ยถ้ามันมีเหตุให้ยกอ่ะมันยังพอที่จะยกขึ้นยกลงฟุตบาทอะไรได้ตามปกตินะฮะแต่ถ้าเกิดจะให้ยกตลอดเลยเนี่ยมันก็อาจจะหนักไปนิดนึงอย่างที่บอกไปครับคอนเซปต์ของรุ่นนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าระยะทางโอเคออปชันที่ได้มาโอเคนะฮะน้ำหนักตัวเครื่องขนาดตัวเครื่องโอเคพกพาได้ขับชีวิตประจำวันได้ออปชันมีให้ครบความ balance ตรงนี้คือจุดเด่นของเจ้า อี ทู Pro เพราะว่า อี ทู Pro เนี่ยต้องบอกว่าน่าจะเป็นโมเดลที่ขายดีมากอาจจะมากที่สุดเลยในตลาดของอเมริกานะฮะก็ดีที่ไทยได้เอาเข้ามาด้วยต้องบอกว่า อี ทู Pro ก็พัฒนามาได้ตรงจุดนะฮะเอาโครงสร้าง อี ทู Plus ทู ที่มันมีความแข็งแรงแล้วก็กระทัดรัดเนี่ยโครงสร้าง อี ทู Plus ทู มันจะมีความขนาดกระทัดรัดเนาะแล้วก็เอามาใส่สเปคใส่ออปชันของ อี สาม เข้าไปแล้วเกิดมาเป็น อี ทู Pro เนี่ยก็ถือว่าโอเคถ้าเกิดเราไม่อยากได้โช้คเพราะว่าการมีโช้คมันก็อาจจะมีเรื่องค่าบำรุงรักษาหรือว่าการดูแลที่เพิ่มเข้ามาเนาะถ้าเกิดเราขับพื้นเรียบเลยเนี่ยไม่ได้จะเอาไปขับที่ที่มันขรุขระหรือว่าเอาไปขับที่ไหนไกลเนี่ยใช้ตัว อี ทู Pro ก็คิดว่าน่าจะโอเคมากกว่านะครับเพราะว่าการดูแลอะไรมันก็จะน้อยลงเพราะว่าไม่มีเรื่องพวกระบบช่วงล่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็ maintenance แค่ยางเบรกทั่วไปขับมาตอนนี้แบตเหลือประมาณขีดกับอีกครึ่งหนึ่งนะฮะความเร็วยังขึ้นมาถึงสามสิบได้ตอนนี้ยังขับได้อยู่ด้วยการที่มันมี Riding Long อะไรพวกนี้มี Seg Range เข้ามาเนี่ยมัน optimize เรื่องการทำระยะทางได้ดีกว่าเดิมเยอะมากนะฮะแล้วก็การที่ใช้แบตเตอรี่ขนาดเล็กลงก็มีข้อดีอย่างที่ผมบอกไปเนาะมันมีต้นทุนที่ถูกกว่าค่าซ่อมบำรุงก็ถูกกว่าชาร์จก็ไวกว่าขนาดแบตที่เล็กลงก็เบากว่าด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีหลักๆโอ้ตอนนี้ขึ้นแบตแดงแล้ว ไป เดี๋ยวเรากลับโชว์รูมกัน อ่ะเข้ามาถึง part แอปพลิเคชันกันบ้างแล้ว เดี๋ยวเรามารีวิวฟังก์ชันทั้งหมดที่อยู่ในแอป Segway Mobility ของเจ้า Ninebot E ทู Pro กันนะฮะ เดี๋ยวเริ่มจากการเข้าแอปก่อนเลย นะฮะ แน่นอนว่าหน้าตาหน้า home ก็เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับ ก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ บอกโหมดการขับขี่ แล้วก็บอกระยะทางที่ขับได้ในแต่ละโหมด นะครับ อย่างรุ่นนี้มีระยะทางขับขี่สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ นะฮะ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็เคลมว่าวิ่งได้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปอยู่ในโหมดสปอร์ตก็จะแปรผันตาม แบบนี้นะฮะ ระยะทางก็จะเหลือ สิบเก้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรากดไปที่ตัวเครื่องก็จะเป็นรายละเอียดสถานะต่างๆของตัวเครื่อง นะครับ สามารถเช็คเฟิร์มแวร์ เช็คระยะทางขับขี่ทั้งหมด Serial Number หรือว่าอุณหภูมิตัวเครื่องได้ นะครับ แล้วก็เราสามารถมาที่ Battery Detail แล้วก็มาที่ More Info นะครับ ก็จะบอก สถานะแล้วก็สุขภาพแบตทั้งหมดนะครับ ว่าตอนนี้สุขภาพแบตเป็นยังไงบ้าง ชาร์จไปแล้วกี่ครั้งยังชาร์จได้เต็มความจุเดิมอยู่ไหม ใครที่สนใจเรื่องแบตหรือว่าอยากดูสุขภาพแบตเป็นพิเศษก็สามารถเข้ามาดูได้ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อ นะฮะ สามารถกดดูแดชบอร์ดได้ แดชบอร์ดก็เหมือนเรือนไมล์เนาะ เวลาเราขับขี่ก็จะบอกความเร็วขับขี่ปัจจุบันกำลังไฟที่ใช้นะครับ แล้วก็สถานะการขับขี่ต่างๆนะครับ แล้วก็การโหมดก็เป็นโหมดสำหรับล็อกนะฮะ ตอนเนี้ยกดละตัวหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้นไอคอนล็อก แล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้ กดอะไรก็ไม่ได้ กดปิดก็ไม่ได้ นะฮะ ถ้าเขียนล้อก็จะติดแล้วก็นี่ ขึ้นมานะฮะว่าตอนเนี้ยตัว อี ทู Pro เนี่ยอยู่ในล็อกโหมดอยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่เอาไปจอดเซเว่นสั้นๆ ก็เปิด guard mode ไว้ก็จะไม่มีใครมายุ่งกับสกูตเตอร์เราได้ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะปิดก็สไลด์เพื่อออกโอเค นะฮะ ต่อไปลงมาที่ more function อ่าโอเค ฟังก์ชันแรกแน่นอนว่า E Series ทุก gen ทุกรุ่นนะฮะ ไฟใต้ท้องเป็นของคู่กันนะฮะ รวมถึงเจ้า อี ทู Pro ตัวนี้ด้วย ฟังก์ชันแรกเนี่ยก็คือเรื่องของไฟเบรกก่อนนะครับ ว่าเราจะให้กำเบรกเนี่ยแล้วกระพริบ หรือว่าจะให้กำเบรกแล้วสว่างขึ้นเฉยๆนะฮะ ก็สามารถตั้งได้ ต่อไปเป็น Ambient Light หมดเลยนะฮะ ในโหมด Eco โหมด Drive แล้วก็โหมด Sport เนี่ยสามารถปรับได้อย่างละ สาม รูปแบบนะครับ จะปรับในแต่ละโหมดไม่เหมือนกันเลยก็ได้ อย่างตอนนี้โหมด Sport ก็จะเป็น Rainbow Light แบบนี้นะ ถ้าเกิดเราไปเป็น Eco ก็จะเป็น Breathing Light แบบนี้ นะฮะ เป็นสีเดียว นะครับ ถ้าเกิดไปโหมด Drive ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ เป็น Flowing Light แบบนี้ นะครับ ถ้าเกิดไม่อยากเปิดเขินไปหน่อยก็กด สาม ครั้งแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ก็เป็นการปิดนะครับ หรือว่าจะมากดปิดในแอปอีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกัน นะฮะ ก็สำหรับใครชอบก็สามารถเปิดปิดได้สำหรับตัวไฟใต้ท้องแบบนี้นะฮะ เวลาขับขี่ความเร็วเท่าไหร่มันก็จะตอบสนองตามความเร็วที่เราขับขี่ด้วย นะฮะ อันนี้ก็สวยงามนะฮะ เป็นกิมมิค ต่อไปเป็น starting speed นะฮะ อันนี้สามารถปรับได้ตั้งแต่ สามถึงห้า กิโลเมตรนะฮะ starting speed ก็คือเรื่องของต้องเอาขาไถด้วยความเร็วเท่าไหร่มอเตอร์ถึงจะสามารถทำงานได้นะ ถ้าเกิดเราตั้งไว้ที่ สาม เราก็ต้องเอาขาไถให้หน้าจอเนี่ยขึ้นเลข สาม ก่อนนะฮะ ถึงจะสามารถกดคันเร่งและคันเร่งทำงานได้นะครับ อันนี้ก็ตั้งตามความชอบได้เลยว่าต้องการเอาขาไถมากหรือว่าน้อย นะครับ ประมาณนี้ Energy Recovery ก็คือระบบปั่นไฟกลับนะฮะ Regenerative Brake นั่นเองนะครับก็ปิดได้หรือว่าจะเปิดให้มันหน่วงแบบเบาๆนะฮะหรือว่าจะแบบ strong เลยก็ได้ ก็คือเวลาเราถอนคันเร่งปุ๊บเนี่ยมอเตอร์หน่วงหนักเลยนะฮะก็จะปั่นไฟกลับเข้ามาได้เยอะกว่านั่นเอง นะครับอันนี้ก็สามารถตั้งค่าตามความชอบได้ นะฮะต่อไปคือ Cruise Mode ก็คือ Cruise Control นั่นเองนะฮะเวลาคงคันเร่งค้างไว้ ห้า วิด้วยความเร็วคงที่นะฮะตัวหน้าจอเนี่ยจะขึ้นไอคอน Cruise Control แล้วก็จะร้องหนึ่งทีนะฮะเพื่อเป็นการยืนยันว่า Activate Mode ล็อกความเร็วนะครับเวลาเราขับทางตรงยาวเนี่ยก็จะสบายหน่อยนะฮะไม่ต้องมากดคันเร่งค้างไว้ตลอดนะฮะก็สามารถปล่อยคันเร่งและความเร็วมันจะยังคงที่อยู่นะครับถ้าเกิดเราอยากปิดหรือว่าเราอยากหยุดก็ให้เราย้ำคันเร่งหนึ่งครั้งหรือว่ากำเบรกหนึ่งครั้งก็ได้นะฮะเพื่อให้ความเร็วมันเปลี่ยนตัว Cruise Control เนี่ยมันจะปิดการทำงานอัตโนมัติเลยนั่นเอง นะฮะ ฟังก์ชันต่อไป Imperial Metric ก็คือเรื่องของไมล์ต่อชั่วโมงกับกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะอันนี้ก็ไม่น่ามีใครไปปรับอยู่แล้วนะฮะพื้นฐานเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้ว นะครับต่อไป Locking Function ก็แน่นอนครับระบบล็อก นะถ้าเรากดเปิดปุ๊บมันจะให้เราใส่รหัสสี่หลัก นะฮะผมใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไว้แบบนี้ นะฮะแล้วพอผมกดเปิด Locking Function เนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดผมปิดเครื่องไม่อยู่ในระยะบลูทูธหรือว่าบลูทูธถูกตัดเนี่ยเวลามีคนมาเปิดเครื่องปุ๊บตัวเครื่องก็ต้องใส่รหัสก่อนนะฮะโดยการใส่ที่ไฟเลี้ยวเนาะกดซ้ายเป็นการลบหนึ่งกดขวาเป็นการบวกหนึ่งนะครับแล้วก็กำเบรกเป็นการยืนยันอย่างเช่นอยู่ที่ศูนย์กดซ้ายหนึ่งครั้งเป็นหนึ่งแล้วก็ยืนยันแล้วก็สองยืนยันแบบนี้ นะครับก็สามารถตั้งรหัสได้เลยนะฮะแต่อย่าลืมก็พอ นะครับฟังก์ชันต่อไปคือตัว traction control system นะครับนั่นก็คือระบบกันล้อฟรีนั่นเอง อี ทู Pro มีด้วยนะครับก็ระบบที่เวลาเราขับขี่บนทางลื่นหรือว่าทางที่พื้นมันไม่ค่อยมีแรงเกาะเนี่ยไม่ค่อยมีแรงยึดเนี่ยตัว traction control เนี่ยถ้าเกิดสัมผัสได้ว่าล้อฟรีหรือว่าเกิดการทำงานได้ผิดปกติเนี่ยมอเตอร์มันจะตัดกำลังเลยนะฮะเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับก็แนะนำให้เปิดไว้นะฮะเพื่อความปลอดภัย นะครับแล้วก็มาที่ฟังก์ชันสุดท้ายแล้วนะฮะก็คือฟังก์ชันคู่ใจ นะฮะตัว Segway Ninebot Lab Find My Function นั่นเอง นะครับก็คือเราสามารถเชื่อมต่อเจ้า อี ทู Pro กับ Apple Find My ได้ นะฮะก็เวลากดเซตปุ๊บมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าของ Find My นะครับแล้วเราก็จะตั้งชื่อแบบนี้เป็น อี ทู Pro แล้วก็ไอคอนสกูตเตอร์ แบบนี้ นะฮะเสร็จสิ้นตอนนี้สกูตเตอร์เชื่อม Apple Find My ของผมไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะฟังก์ชันต่างๆก็ใช้งานได้กดให้มันส่งเสียง แบบนี้ น่าจะได้ยินกันนะครับกดได้กดให้มันนำทางก็ได้ นะครับหรือว่าจะใช้ฟังก์ชันต่างๆของตัว Apple Find My ตามปกติเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน นะฮะเดี๋ยวเรากลับไปดูในแอปว่ามีอะไรอีก นะฮะจริงๆฟังก์ชันคร่าวๆเนี่ยมีประมาณนี้ตัว Black Box Data เนี่ยเป็นเหมือนฟังก์ชันเกี่ยวกับพวกวิศวกรรมไว้สำหรับทำ Data ข้อมูลกันเฉยๆนะฮะของเราไม่ได้มีการต้องใช้อะไรนะครับส่วน Device Info ก็กลับมาที่หน้าเดิมก็คือเรื่องของข้อมูลของตัวเครื่องต่างๆนะครับหน้านี้คนที่ดูบ่อยๆก็น่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่แหละว่าแบตเตอรี่สุขภาพเป็นยังไงบ้าง นะฮะอันนี้ก็คือฟังก์ชันคร่าวๆทั้งหมดของตัว ninebot อี ทู Pro ที่มีมาให้นั่นเองครับ ก็ครบจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะรีวิวตัวเครื่องแล้วรีวิวแอปแล้วพาไปขับจริงแล้วรีวิวอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามายกตัวอย่าง use case กันบ้างดีกว่าว่า อี ทู Pro เหมาะกับการใช้งานแบบไหนแล้วใช้งานแบบไหนได้บ้างนะฮะเดี๋ยวผมขอ list สาม use case หลักขึ้นมาก่อนนะฮะอย่างแรกคือเน้นใช้งานในละแวกใกล้นะครับเน้นไปซื้อของจ่ายตลาดไปเซเว่นอีเลฟเว่น อี ทู Pro ทำได้และเหมาะด้วยนะครับเพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานสเปคต่างๆเนี่ยมันเพียงพออยู่แล้วนะฮะหูเกี่ยวมีมาให้ลำคอสามารถติดพวกอุปกรณ์เสริมใส่ของได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตะกร้า Quick Release Bag หรือว่า อี วา Pouch ก็สามารถติดตรงนั้นอ่ะเพื่อเอาไปใส่ของได้นะครับ use case นี้ใช้ได้นะฮะ use case ต่อไปคือการขึ้น บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที แล้วก็เอาไปจอดคอนโดเนาะ use case นี้อนาคตก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าจะมีตัวล้อเสริมที่เรากำลังผลิตอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นอดใจรออีกนิดนึงก็จะได้ตัวล้อเสริมมาใส่แล้วก็สามารถเอาไปขึ้น บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที หรือว่าเอาไปจอดคอนโดได้แบบไม่มีปัญหาเลยนะ use case นี้ก็ใช้ได้นะครับ use case ต่อไปคือการพกใส่หลังรถอย่าง insert ที่ผมขึ้นไปเนาะก็คือ อี ทู Pro เนี่ยขนาดไม่ได้ใหญ่กว่ารุ่นอื่นนะครับเพราะฉะนั้นการใส่หลังรถเนี่ยก็สามารถใส่หลังรถได้ตามปกติเหมือนรุ่นอื่นนะครับน้ำหนักก็ยังพอยกกันได้นะครับเพราะว่าไม่เกิน ยี่สิบ กิโลนะครับสาม use case หลักๆเนี่ยสามารถใช้งานได้หมดเลยแล้วก็เหมาะด้วยนะครับทีนี้เรามาทำความเข้าใจเรื่องการใช้งานเจ้า อี ทู Pro กันหน่อยดีกว่าว่ามันควรใช้งานแบบไหนต้องบอกว่า อี ทู Pro เนี่ยรองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันแบบทั่วไปเนี่ยทั้งหมดเลยนะฮะด้วยสเปคที่ได้มาความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จใช้เวลาชาร์จ ห้า ชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบ กิโลสเปคตรงเนี้ยต้องเรียกว่ากำลังลงตัวเลยนะครับอัตราเร่งพอมีระยะทางพอมีน้ำหนักยังพอยกได้นะครับฟังก์ชันก็เพียงพอเหมือนกันนะฮะ Apple Find My ขับหลังมี Traction Control นะฮะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วก็มีระบบโคลนล็อกมาให้ด้วยพวกระบบช่วยเหลือการขับขี่หรือว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยก็ให้แบบพื้นฐานมาครบถ้วนเลยนะฮะเพราะฉะนั้นจุดตัดที่ทำให้เลือก อี ทู Pro หรือว่าจะข้ามไปรุ่นอื่นเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่พื้นถนนที่การขับขี่แล้วกันนะฮะเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่า อี ทู Pro เนี่ยถ้าถามว่ามันขาดอะไรไปหนึ่งอย่างเลยเนี่ยผมว่ามันอาจจะขาดเรื่องของระบบช่วงล่างไปนะฮะก็คือไม่มีโช้คนั่นเองซึ่งเรามีรุ่นอีกหนึ่งรุ่นที่ขยับขึ้นไปอย่าง อี สาม เนี่ยรุ่นนี้ก็เหมือน อี ทู Pro ที่เอาไปติดโช้คนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็ลองดูสภาพพื้นที่การขับขี่ก็ได้ครับว่าพื้นที่เนี่ยมันขรุขระระดับไหนจำเป็นต้องใช้โช้คไหมเพราะว่าความแตกต่างของ อี ทู Pro กับ อี สาม หลักๆเนี่ยมันก็คือเรื่องของระบบช่วงล่างเลยนะฮะถ้าเกิดเราอยากได้การใช้งานที่มันมีโช้คเป็นหลักเนี่ยตัว อี สาม ก็จะเหมาะกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราขับในเมืองใกล้ๆไม่ได้ไปไหนไกลพื้นไม่ได้ขรุขระมากเนี่ย อี ทู Pro ก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะฮะระยะทำการ อี ทู Pro เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรเนี่ยกำลังดีนะครับเพราะว่าเราก็ต้องเผื่อระยะการขับขี่นะครับไว้สำหรับการใช้งานอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในแต่ละวันด้วยนะฮะถ้าเกิดขับไปยาวๆเนี่ยก็มีโอกาสที่แบตจะร้อนแล้วก็แบตจะลดเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นการเลือกระยะทางเผื่อไว้เนี่ยดีที่สุดนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้น อี ทู Pro เนี่ยผมเลยให้ระยะทางอยู่ที่สักประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเนี่ยกำลังดีนะฮะสำหรับรุ่นนี้ส่วนจะเอาไปขึ้น บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เอาไปจ่ายตลาดเอามาติดหลังรถอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยทำได้หมดแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนั่นเองครับ อย่างที่บอกไปนะฮะถ้าเกิดอยากจะอัพรุ่นอยากได้รุ่นที่มีช่วงล่าง เราขยับขึ้นไป อี สาม ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากได้รุ่นที่สมรรถนะดีขึ้น ฟังก์ชันครบขึ้น เราก็สามารถขยับไปที่ เอฟ สาม Max จี สาม หรือว่า แซด ที สาม ได้นะฮะสามรุ่นนั้นก็ก็จะมีการอัปเกรดฟังก์ชัน อัปเกรดสมรรถนะให้มันสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนั่นเองฮะก็สามารถเลือกให้เพียงพอต่อการใช้งานของท่านได้เลยนะฮะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับรีวิวทั้งหมดครบถ้วนเลยสำหรับเจ้า ninebot อี ทู Pro คันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มือใหม่หาสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันแรกใช้งานใกล้ๆ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะว่าสเปคดีมีออปชันให้ใช้นะฮะฟังก์ชันพื้นฐานหรือว่าสเปคที่ให้มาเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานเบื้องต้นแทบทั้งหมดเลยนะครับและอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ อี ทู Pro คันนี้น่าสนใจครับ นั่นก็คือเรื่องของราคานั่นเองสำหรับเจ้า ninebot อี ทู Pro นะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่อยากดูโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท monowheel dot bike ได้เลยนะฮะมีการอัปเดตโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลาเลยนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ดูรีวิวรุ่นนี้แล้ว อยากมาทดลองจริง สามารถมาทดลองได้เลยนะฮะที่ MONOWHEEL เอช คิว ซอยจุฬา ยี่สิบแปด ถนนบรรทัดทองนะฮะเราเปิดทุกวันเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่สะดวกเข้ามาอยากดูสาขาใกล้บ้านก่อนก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code อันนี้เพื่อไปดูสาขาใกล้บ้านที่มี demo ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่สะดวกออกมาเนี่ยก็สามารถโทรติดต่อหรือว่าทักมาติดต่อเราที่ช่องทางด้านล่างตามนี้ได้เลยนะครับรวมถึงเรามีกลุ่ม community ด้วยนะครับทั้ง Line Open Chat แล้วก็ Facebook Group ที่มี User จริงๆเนี่ยเข้ามาคอยใช้งานคอย engage คอยสาธิตวิธีการใช้งานต่างๆเนี่ยเอามาให้ประกอบการตัดสินใจแบบครบทุกวันเลยนั่นเองนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเต็มอิ่มกันแล้วนะฮะถ้าเกิดใครอยากดูเจ้า อี ทู Pro อันนี้เอาไปทำอะไรอีก หรืออยากดูเทียบกับรุ่นไหน หรืออยากดู line up รวมสกูตเตอร์เวอร์ชันล่าสุดก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะฮะเดี๋ยวทำให้ดูแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแต่เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ